เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณฝ้ายครับคุณผู้ฟัง เรื่องนี้ที่เกิดขึ้นกับคุณฝ้ายมันต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณเจ็ดปีก่อน คุณฝ้ายเธอมีลูกสาวหนึ่งคนนะครับ และตอนนั้นเธอก็อายุ สามสิบสี่ ปี ส่วนลูกสาวของคุณฝ้ายอายุ แปด ขวบ เรื่องมันเกิดขึ้นหลังจากที่คุณฝ้ายเธอตัดสินใจเลิกกับแฟนคนล่าสุดที่ชื่อว่าคุณชัย การตัดสินใจในครั้งนั้นเป็นการตัดสินใจที่ยากมากๆนะครับ เพราะว่าเธอเองต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ทั้งหมด ด้วยความพยายามที่จะลืมเรื่องเก่าเรื่องแย่ๆที่ผ่านมา ตัวเธอเองจึงเลือกพาลูกสาวย้ายไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ลูกสาวคนนี้ไม่ใช่ลูกคุณฝ้ายกับคุณชัยนะ น้องเป็นลูกของคุณฝ้ายกับแฟนคนแรก ส่วนตัวคุณฝ้ายกับคุณชัยไม่ได้มีลูกด้วยกัน เหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นในวันวันหนึ่ง ตอนนั้นเวลามันสี่โมงเย็น เธอขับรถไปทำธุระที่ต่างจังหวัด และระหว่างทางขากลับตอนนั้นรถมันติดผิดปกติคือเส้นทางหลวงปกติรถมันจะไม่ได้ติดอะไรมากมายอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าถนนมันมีหลายเลน แต่ว่าไอ้ขากลับในครั้งนี้รถมันติดเหมือนกับว่าด้านหน้าเนี่ยมันมีอุบัติเหตุหรือไม่ก็มีเหตุการณ์อะไรสักอย่าง โดยที่หลังจากรถติดไม่ถึง สิบห้า นาที สิ่งที่คุณฝ้ายเธอคิดมันก็เป็นความจริง คือตัวเธอได้ยินเสียงไซเรนของรถพยาบาลแล้วก็รถกู้ภัยดังมาแต่ไกล ก่อนที่รถบนถนนจะค่อยๆเคลื่อนตัวได้อีกครั้ง โดยสิ่งที่คุณฝ้ายเห็นด้านหน้าก็คือมันมีอุบัติเหตุมันเป็นรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งครับที่ได้ประสานงาเข้ากับรถสิบล้อ ประสานงาในลักษณะที่หน้ารถเก๋งชนกับหน้ารถสิบล้ออย่างจัง จนเสียหายทั้งสองคันอย่างหนัก แต่ดูทรงแล้วรถเก๋งน่าจะหนักกว่า เพราะว่ารถคันเล็กกว่า สภาพของรถเก๋งที่เห็นนี่มันแย่มากๆ ฝั่งกระโปรงหน้าของรถยุบไปจนเกือบถึงเบาะหลัง และรอบข้างก็มีเศษซากของตัวรถกระจัดกระจายเต็มไปหมด ซึ่งเมื่อคุณฝ้ายเธอขับรถเข้าไปใกล้จุดเกิดเหตุขึ้นเรื่อยๆตัวเธอเองก็เห็นร่างสองร่างที่นั่งอยู่ในรถเก๋ง ดูจากท่าทางแล้วทั้งสองคนก็คงจะไม่รอดแล้วล่ะครับ และทันทีที่คุณฝ้ายเธอเห็นแบบนั้น ตัวเธอเองก็หันหน้ากลับมามองถนน แล้วก็ไม่กล้าหันไปมองจุดเกิดเหตุต่ออีกเลย ตัวเธอรีบขับรถออกไปจากจุดนั้นให้เร็วที่สุด ก่อนที่จะขับรถถึงบ้านตามปกติ หลังจากที่คุณฝ้ายเจออุบัติเหตุรถชนในวันนั้น เรื่องแปลกๆมันก็เริ่มเกิดขึ้นกับตัวเธอแล้วก็ลูกสาวอย่างตัวคุณฝ้ายเองนะครับ ในคืนแรกเธอฝันว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งมายืนอยู่ที่หน้าบ้าน ชายคนนั้นเขายืนเงียบๆ ยืนอยู่ตรงนั้น แล้วก็ท่าทางทำเหมือนกับว่าเขากำลังชะเง้อมองเข้ามาในบ้าน แต่ก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะเดินเข้ามาในบ้านหรือทำอะไรไปมากกว่านั้นเลยนะครับ คุณฝ้ายเธอฝันอยู่แบบนี้สองวันก็แล้ว สามวันก็แล้ว ในทุกครั้งที่เธอฝัน ชายในฝันก็จะยืนอยู่ที่เดิม ยืนท่าทางเดิม และคุณฝ้ายในฝันก็ไม่ได้สนใจอะไรมากด้วยพอตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเธอก็คิดว่าน่าจะฝันธรรมดาเนี่ยแหละ ฝันเพ้อเจ้อเฉยๆ เพียงแต่พอมันฝันขึ้นซ้ำๆบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น ตัวเธอเองก็เริ่มรู้สึกถึงสิ่งผิดปกติ จนมาคืนนึง เธอฝันเหมือนเดิมเลย แต่ว่าครั้งนี้มันต่างออกไป ในความฝันเนี่ยคุณฝ้ายรู้สึกโมโหครับโมโหที่ผู้ชายคนนั้นมายืนด้ำๆมองๆอยู่หน้าบ้านเธอโมโหแล้วก็เดินมุ่งตรงไปที่ผู้ชายคนนั้นที่หน้าบ้านพร้อมกับถามเขาว่าเป็นใครมาทำอะไรที่นี่ ในตอนที่เดินเข้าไปในฝันเนี่ยตัวเธอก็เห็นหน้าของผู้ชายคนนั้นได้อย่างชัดเจน หน้าของเขาไม่เหมือนคนปกติเลยใบหน้ามันเต็มไปด้วยรอยแผลไฟไหม้ทั้งแผลเก่าแผลใหม่จนดูน่ากลัว ดวงตาข้างซ้ายของเขาหายไปเหลือแค่โพรงลึกสีดำในฝันคุณฝ้ายเธอจำได้นะว่าเธอเดินเข้าไปถามว่ามาทำอะไรที่นี่ แต่ชายคนนั้นก็ไม่ได้ตอบเธอกลับมาในทันทีเขาจ้องมองคุณฝ้ายด้วยสายตาที่เย็นชา ก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่าผมมาหาคุณ น้ำเสียงของชายคนนั้นมันทำให้คุณฝ้ายขนลุกมันเป็นเสียงที่แหบแห้งเหมือนคนไม่มีแรงพูด ในฝันเธอจำไม่ได้นะครับว่าตัวเธอรู้จักผู้ชายคนนี้มาก่อนหรือเปล่าตัวเธอก็เลยตอบกลับไปว่าเราไม่รู้จักคุณพอพูดจบเธอก็เดินหันหลังกลับเข้าบ้านไป ในตอนที่กลับหลังนั่นแหละ จู่ๆผู้ชายตรงหน้าบ้านเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปท่าทางของเขาเหมือนโกรธขึ้นมาทันทีก่อนที่เขาจะพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่ว่าคุณฝ้ายในฝันเธอก็ฟังไม่ออกนะเพราะว่าเสียงของชายที่หน้าบ้านมันแหบแล้วก็ฟังไม่ชัด เขาพูดเสียงดังก่อนที่จะวิ่งเข้ามาหาคุณฝ้ายในบ้านอย่างรวดเร็วในตอนนั้นเธอเองก็ไม่ทันได้ตั้งตัว จนกระทั่งชายคนนั้นเขามากระชากแขนคุณฝ้ายจนหงายหลังล้มลงไปกับพื้น ในจังหวะที่ล้มในฝันนั่นแหละตัวเธอก็ตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ความรู้สึกตอนตื่นมันเหมือนกับว่าเรานอนแล้วก็ตกจากที่สูงครับคุณผู้ฟัง และมันก็ใช่จริงๆเพราะว่าเธอตกลงมาจากเตียง ทันทีที่คุณฝ้ายเธอรู้สึกตัวเธอก็เหลือบมองไปที่แขนข้างขวาที่โดนผู้ชายในฝันกระชาก และมันก็น่าแปลกนะเพราะว่าที่แขนข้างขวามันมีรอยช้ำช้ำเหมือนกับว่าโดนมือคนบีบแรงๆแล้วก็กระตุกแรงๆจริงๆส่วนเรื่องของลูกสาวคุณฝ้ายในตอนนั้นอย่างที่ผมบอกไปแกอายุประมาณแปดขวบใช่ไหมแปดขวบเนี่ยคือผู้รู้เรื่องแล้วนะครับคุณผู้ฟังสามารถสื่อสารแล้วก็อธิบายได้อย่างดีแล้ว ในคืนหนึ่งในขณะที่คุณฝ้ายกำลังนอนอยู่ในห้องจู่ๆตัวเธอก็ได้ยินเสียงลูกสาวตัวเองร้องไห้ดังมาจากในห้องในห้องของน้องนะครับไม่ใช่ห้องของคุณฝ้ายทันทีที่เธอได้ยินลูกร้องเธอก็รีบวิ่งไปที่ห้องลูกทันที พอเปิดประตูห้องเข้าไปปุ๊บภาพที่เห็นมันก็ทำให้คุณฝ้ายตกใจไม่แพ้กัน คือลูกสาวของคุณฝ้ายกำลังนั่งขดตัวอยู่บนเตียงแล้วก็เอาผ้าห่มคลุมตัวเอาไว้ น้องร้องไห้ตัวสั่นเหมือนกับว่ากำลังกลัวอะไรบางอย่าง ทันทีที่ลูกสาวคุณฝ้ายเห็นคุณฝ้ายเธอก็วิ่งเข้ามากอดคุณฝ้ายแน่นน้องพูดด้วยน้ำเสียงสะอึกสะอื้นว่าในห้องมีผี คำพูดนั้นที่คุณฝ้ายเธอได้ยินมันทำให้หัวใจเธอตกลงไปอยู่ที่ตาตุ่ม ตัวเธอพยายามตั้งสติแล้วก็ถามลูกไปว่าผีที่ไหนหนูในห้องเนี่ยไม่มีผีหรอก แต่ทันทีที่สิ้นเสียงคำพูดของคุณฝ้ายน้องก็ชี้นิ้วไปทางหน้าต่างของห้อง ซึ่งในตอนนั้นคุณฝ้ายก็เหลือบตามองไปตามนิ้วของลูกที่ชี้อยู่แต่มันก็ไม่เห็นอะไรหรอกครับนอกจากหน้าต่างที่ถูกปิดสนิท ตัวเธอพยายามปลอบใจลูกบอกลูกไปว่าไม่มีอะไรอาจจะแค่ฝันร้ายหรือไม่ก็หนูจินตนาการไปเองนั่นแหละ แต่ไม่ว่าตัวคุณฝ้ายเธอจะพูดยังไงลูกสาวของเธอก็ตัวสั่นอยู่แบบนั้นแถมยังไม่ยอมปล่อยมือออกจากตัวคุณฝ้ายเลย น้องกอดคุณฝ้ายแน่นแล้วก็พูดขึ้นมาซ้ำๆว่าผีมองหนูผีอยู่ตรงนั้นพูดไปชี้ไปที่หน้าต่างไป ในคืนวันนั้นคุณฝ้ายเธอก็เลยตัดสินใจพาลูกออกมาจากห้องนอนแล้วก็มานอนกับลูกอยู่ที่โซฟาตรงโถงกลางบ้าน ก่อนที่คืนวันนั้นมันจะผ่านพ้นไปอย่างยากลำบาก จนกระทั่งวันหนึ่งคุณฝ้ายเธอมีธุระที่จะต้องขับรถผ่านถนนเส้นเดิมอีกครั้ง มันเป็นถนนเส้นเดียวกันกับที่เธอเคยเจออุบัติเหตุตอนต้นคลิปนั่นแหละครับ รู้สึกว่าตอนนั้นมันจะช่วงประมาณทุ่มหนึ่งเธอขับรถไปตามปกติแต่ระหว่างทางสายตาก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่ข้างทาง และทันทีที่เห็นหัวใจของเธอก็แทบจะหยุดเต้นเพราะว่าเธอเห็นรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งในสภาพที่พุ่งชนจนซากเละเทะ ตัวรถเนี่ยมุดลงไปอยู่ในพงหญ้าข้างทางกระโปรงหน้ารถยุบจนไปถึงห้องโดยสาร เศษซากของรถมันกระจัดกระจายอยู่รอบถนนเต็มไปหมดภาพตรงหน้าที่คุณฝ้ายเธอเห็นมันเหมือนกับสถานการณ์ครั้งที่แล้วที่เธอเห็นอุบัติเหตุเลยทุกอย่าง ทันทีที่เธอเห็นเธอก็หวนนึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันต่างกันแค่อย่างเดียวก็คือครั้งนี้มันไม่มีรถสิบล้อที่เป็นคู่กรณี แต่ไอสิ่งที่ทำให้คุณฝ้ายเธอช็อกที่สุดก็คือสายตาของเธอเหลือบไปเห็นป้ายทะเบียนของรถเก๋งคันนั้น ป้ายที่เห็นมันดูคุ้นตามากๆเพราะว่าป้ายมันเป็นเลขที่เรียงกันสามตัวติดก่อนที่จะมีเศษห้อยท้ายอีกตัวหนึ่ง ไอ้จังหวะที่เธอเห็นเนี่ยเธอขับผ่านมาแล้วนะครับแต่จู่ๆก็นึกขึ้นได้ว่าไอ้รถคันนี้มันเป็นรถของคุณชัยอดีตแฟนเก่าของเธอที่เลิกกันไปแล้วนี่รถคันนั้นที่เกิดอุบัติเหตุมันเป็นรถสีเดียวกันยี่ห้อเดียวกันกับที่คุณชัยเคยใช้ คุณฝ้ายเธอมั่นใจนะครับว่าเธอจำไม่ผิดแน่แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้คิดอะไรต่อเลย พอเธอมองไปที่กระจกหลังเธอดันไม่เห็นรถคันนั้นแล้ว ข้างทางมันเงียบสนิทเหมือนกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นตรงนั้นมาก่อน ตัวเธอเองตกใจแล้วก็หันหลังไปมองอีกครั้งโดยที่ไม่ได้มองผ่านกระจก ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรอยู่ตรงนั้นจริงๆโดยหลังจากเหตุการณ์นั้นที่คุณฝ้ายเจอตัวเธอเองก็รู้สึกกระวนกระวายใจตลอดทางกลับบ้านคุณฝ้ายเธอก็พยายามห้ามตัวเองนะไม่ให้เธอคิดฟุ้งซ่านไปมากกว่านี้ ตัวเธอเองไม่อยากคิดหาความจริงแล้วก็ไม่อยากที่จะติดต่อกับคุณชัยกลับไปด้วย ไม่ใช่เพราะว่าไม่สงสัยนะครับแต่เธอกลัวว่าถ้าเธอติดต่อกลับไปคุณชัยอาจจะมาตามตัวเธอเจอก็ได้เพราะว่าตอนที่เลิกกันคุณฝ้ายกับคุณชัยจบกันแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นัก โดยที่หลังจากเลิกกันคุณชัยก็ตามคุกคามคุณฝ้ายตลอดช่วงเวลาหลังจากนั้นจนตัวคุณฝ้ายเองเธอต้องลาออกจากที่ทำงานแล้วก็ย้ายบ้านไปอยู่ที่ใหม่เพื่อตัดขาด แต่สุดท้ายเหตุการณ์ที่คุณฝ้ายเธอเจอมันก็เริ่มรุนแรงมากขึ้นจนตัวเธอเองคิดว่าคุณชัยอาจจะเกี่ยวข้องตั้งแต่ต้นก็ได้ในวันนั้นครับมันเป็นวันเสาร์ลูกสาวคุณฝ้ายกำลังนั่งดูทีวีอยู่ที่ห้องนั่งเล่นส่วนตัวเธอเองก็กำลังทำกับข้าวอยู่ในครัววันนั้นทุกอย่างมันดูสงบดีแต่จู่ๆคุณฝ้ายก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีคนมายืนอยู่ที่ด้านหลังความรู้สึกนั้นมันชัดเจนมากจนกระทั่งตัวเธอเองคิดว่าคนที่ยืนอยู่ด้านหลังเนี่ยน่าจะเป็นลูกสาวตัวเองที่เดินมาหาหรือเปล่า เธอตะโกนถามออกไปแต่ไม่ได้หันหลังกลับไปดูแต่มันก็ไร้ซึ่งเสียงตอบกลับสักพักหนึ่งมันก็มีเสียงฝีเท้าวิ่งเข้ามาในครัวซึ่งตอนนั้นลูกสาวเธอวิ่งมาจริงๆนะครับน้องเขาถามว่าเรียกหนูทำไมในตอนนั้นคุณฝ้ายเองเธอก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่เพราะว่าเมื่อกี้เธอมั่นใจว่าเธอรู้สึกว่ามันมีใครสักคนกำลังยืนอยู่ที่ด้านหลังเธอก็เลยถามลูกสาวไปว่าเมื่อกี้หนูมายืนอยู่ด้านหลังแม่หรือเปล่าแต่น้องเขาตอบกลับมานะครับว่าเปล่าเมื่อกี้เขานั่งดูทีวีอยู่คนเดียวซึ่งพอทันทีที่น้องได้ยินคุณฝ้ายเรียกน้องก็รีบวิ่งเข้ามาหาคุณฝ้ายในครัวเนี่ยแหละคุณฝ้ายในตอนนั้นเธอเองก็งงๆนะครับคิดวนไปวนมาว่าเธอเองน่าจะหลอนไปแล้วเธอเลยตอบลูกกลับไปว่าไม่มีอะไรแล้วก็ไล่ให้ลูกกลับไปนั่งดูทีวีเหมือนเดิมสักพักหนึ่งในขณะที่เธอกำลังทำอาหารอยู่ความรู้สึกว่ามันมีใครสักคนยืนอยู่ด้านหลังมันก็กลับมาอีกครั้งนี้เธอไม่ได้พูดนะครับแต่เธอหันหลังกลับไปมองทันทีและไอ้สิ่งที่อยู่ด้านหลังคุณฝ้ายมันก็ทำให้เธอตกใจมากๆเพราะว่าเธอเห็นร่างของผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ที่ด้านหลังร่างนั้นเขาดูไม่เหมือนมนุษย์ปกติเพราะว่ามันโปร่งแสงมองทะลุร่างได้จนไปถึงผนังครัวและไอ้ร่างที่เห็นส่วนที่ชัดเจนที่สุดนั่นก็คือใบหน้าของเขามันเป็นใบหน้าแบบเดียวกันกับผู้ชายที่คุณฝ้ายเคยเห็นในฝันที่หน้าของผู้ชายที่ด้านหลังตอนนี้มันมีรอยแผลไฟไหม้และตาด้านซ้ายของเขาก็หายไปซึ่งในครั้งนี้เขาก็ไม่ได้มาคนเดียวเพราะว่าที่ด้านหลังของผู้ชายในครัวมันดันมีใบหน้าของผู้หญิงอีกคนนึงโผล่ซ้อนออกมาใบหน้าของเธอซีดขาวจนเหมือนกระดาษคุณฝ้ายที่เห็นแบบนั้นเธอก็ตกใจจนถอยหลังไปชนกับหม้อที่วางเอาไว้อยู่และเมื่อเธอหันหลังกลับมามองอีกทีนึงร่างที่อยู่ด้านหลังเมื่อกี้ทั้งสองร่างก็หายไปแล้วซึ่งเรื่องนี้มันก็ยังไม่จบนะครับในวันถัดมามันเป็นเช้าวันอาทิตย์ในขณะที่คุณฝ้ายกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำบ้านคุณฝ้ายเนี่ยมันจะมีถังน้ำใบใหญ่ๆสำหรับรองน้ำแล้วก็ใช้ขันอาบในจังหวะที่เธอกำลังใช้ขันตักน้ำขึ้นมานั่นแหละเธอมองไปเห็นในถังแล้วก็เจอกับร่างของผู้ชายคนเดิมอยู่ในนั้นทันทีที่ชายในถังเขาเห็นคุณฝ้ายเขาก็เอื้อมมือมากระชากแขนคุณฝ้ายอย่างแรงจนหน้าคุณฝ้ายเกือบจะทิ่มลงไปในถังเลยสักพักหนึ่งพอเธอตั้งสติได้ในถังน้ำมันดันกลับกลายเป็นว่าไม่มีอะไรเลยมีแต่น้ำใสๆไม่มีร่างของผู้ชายคนนั้นเหมือนที่เห็นเมื่อกี้ และในวันอาทิตย์วันเดียวกันนั้นนั่นแหละ ในขณะที่คุณฝ้ายกำลังจะเดินขึ้นไปบนบ้าน เธอเห็นลูกสาวตัวเองกำลังเดินลงมาจากห้องนอนกำลังจะเดินสวนลงมาที่ชั้นล่างพอดี ไอ้ภาพของลูกสาวเธอที่ยืนอยู่บนชานพักบันไดเนี่ยมันปกติ แต่ว่าไอ้สิ่งที่อยู่ด้านหลังลูกสาวคุณฝ้ายมันไม่ปกติ เพราะว่าคุณฝ้ายเธอเห็นว่าที่ด้านหลังของน้องมันมีเงาของผู้ชายคนนั้นกำลังยืนอยู่ ก่อนที่เสี้ยววินาทีหลังจากนั้น เงาที่ด้านหลังจะใช้มือผลักลูกสาวคุณฝ้ายตกลงมาจากบันได โชคดีนะครับที่บันไดมันเป็นแค่บันไดขั้นเล็กๆ เพราะว่าน้องยืนอยู่ตรงชานพักบันไดแล้ว แค่ สามสี่ ขั้นเท่านั้นเอง แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ เด็กอายุแปดขวบตกบันไดลงมา สามสี่ ขั้น ยังไงก็ต้องเจ็บตัว ซึ่งทันทีที่น้องตกลงมาที่พื้น คุณฝ้ายก็รีบเข้าไปประคองลูก แล้วก็รีบพาลูกไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นเลย แล้วไอ้จังหวะที่ขับรถไปโรงพยาบาลนั่นแหละ ลูกสาวคุณฝ้ายนั่งที่เบาะหน้าใช่ไหมครับ และคุณฝ้ายก็เป็นคนขับ ไอ้ตอนที่ถอยรถออกมาจากบ้าน ตัวเธอก็หันไปมองกระจกมองหลังตามปกติ ซึ่งไอ้ภาพสะท้อนของกระจกมองหลังมันก็เผยให้เห็น ว่าที่เบาะหลังของรถยนต์คุณฝ้ายมันมีผู้ชายคนนั้นกำลังนั่งอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง โดยที่ไอ้ครั้งนี้ที่คุณฝ้ายเห็น เธอเห็นหน้าของผู้หญิงคนนั้นชัดเจน และเธอก็จำได้ว่าเธอคนนั้นชื่อว่าคุณส้ม ซึ่งคุณส้มก็คือมือที่สามที่ทำให้คุณฝ้ายกับคุณชัยเลิกกัน ถ้าเรียกให้ถูกต้องก็คือเป็นแฟนของคุณชัยอีกคนนึงนั่นแหละ โดยหลังจากที่คุณฝ้ายพาลูกสาวไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ตัวเธอเองก็ตัดสินใจโทรไปหาเพื่อนร่วมงานเก่าที่ทำงานนะครับ แล้วก็ถามถึงคุณชัยด้วย และคำตอบที่คุณฝ้ายได้รับกลับมามันก็ไม่ผิดคาด เพราะว่าเพื่อนร่วมงานเก่าเขาบอกว่าคุณชัยเสียไปแล้วเมื่อหลายเดือนก่อน สาเหตุการเสียชีวิตนั่นก็คือเสียจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ คุณชัยเขาเสียไปพร้อมกับแฟนของเขาที่ชื่อว่าส้ม เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยด้วย ซึ่งทันทีที่คุณฝ้ายเธอรู้เรื่องราวทั้งหมดแบบนี้เธอก็เอาเรื่องราวทั้งหมดที่เธอรู้แล้วก็เจอมาประติดประต่อกัน โดยที่เรื่องทุกอย่างมันก็ลงล็อกทุกอย่าง ย้อนเรื่องของคุณฝ้ายนิดนึงแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้ไม่งงในไทม์ไลน์ชีวิตเธอเนาะ คุณฝ้ายเธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เลิกกับแฟนคนแรกหลังคลอดลูกได้ประมาณ สองสาม เดือน หลังจากนั้นเนี่ยตัวเธอเองก็ดูแลลูกแบบคนเดียวมาโดยตลอดเลยนะ เป็นหญิงแกร่งมากๆ จนกระทั่งวันหนึ่งเธอรู้จักกับคุณชัย คุณชัยย้ายเข้ามาที่ทำงานเดียวกันกับที่คุณฝ้ายทำงานอยู่นะครับ แต่ว่าอยู่คนละแผนกกัน คุณชัยเขาอายุมากกว่าคุณฝ้ายห้าปี ซึ่งคุณฝ้ายเองก็พอจะรู้จากคนที่ทำงานที่เดียวกันนั่นแหละ ว่าคุณชัยเป็นคนที่เจ้าชู้มากๆ มักมีผู้หญิงมาติดพันบ่อยๆ โดยที่คุณชัยเขาก็จีบคนไปเรื่อยนะครับ รวมถึงคุณฝ้ายด้วย แรกๆคุณฝ้ายเองเธอก็ปฏิเสธ แล้วก็พยายามรักษาระยะห่าง แต่ท้ายที่สุดคุณชัยเขาก็แสดงให้เห็นว่าเขารักคุณฝ้ายจริงๆ แล้วก็ไม่มีเรื่องผู้หญิงคนอื่นเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาดูแลเอาใจใส่ลูกสาวคุณฝ้ายดีมากๆนะครับ ท้ายที่สุดคุณฝ้ายเธอก็เลยยอมใจอ่อน ยอมคบกับคุณชัย หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็ดำเนินไปด้วยดีนะครับจนกระทั่งเข้าสู่ปีที่สามคุณชัยกับคุณฝ้ายจดทะเบียนสมรสกัน หลังจากนั้นคุณฝ้ายกับลูกก็ย้ายเข้าไปอยู่บ้านของคุณชัย ทุกอย่างมันดีมากนะคุณผู้ฟังแต่มันไม่ได้ดีตลอดไป เพราะว่าหลังจากที่ทั้งสองคนเขาอยู่ด้วยกันมาหกเดือนคุณฝ้ายเธอก็เริ่มรู้สึกว่าคุณชัยมีพฤติกรรมแปลกๆบางวันเนี่ยก็อ้างว่ามี โอ ที จนต้องทำงานกลับบ้านดึกๆดื่นๆหรือบางคืนก็มีงานด่วนทำให้ไม่ได้กลับบ้านในบางคืนก็มีเหมือนกัน หลังจากนั้นคุณชัยก็เริ่มไม่รับโทรศัพท์หรือไม่ก็ติดต่อยากขึ้นยากขึ้นในบางครั้ง คุณฝ้ายเธอบอกว่าแต่ก่อนเขาไม่เคยเป็นแบบนี้เลย และก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าทั้งสองคนเขาทำงานบริษัทเดียวกันมันบริษัทเดียวกันก็จริงครับแต่ว่าทำงานคนละแผนกมันก็เลยทำให้คุณฝ้ายไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรแน่ชัดของงานคุณชัยสักเท่าไหร่คุณชัยเขาว่ายังไงคุณฝ้ายก็ว่าตามนั้น ในช่วงนั้นนอกจากพฤติกรรมของคุณชัยที่เปลี่ยนไปแล้วในตอนนั้นคุณฝ้ายเองเธอก็สังเกตได้ว่าคนที่ทำงานเวลาเจอหน้าคุณฝ้ายเขาจะชอบซุบซิบกันแปลกๆเหมือนบางครั้งคนพวกนั้นที่ทำงานก็จะมาถามอะไรแบบแปลกๆอ่ะ ท้ายที่สุดคุณฝ้ายเองก็ไม่ค่อยเข้าใจนะว่าเขาถามว่าอะไรเกี่ยวกับคุณชัยสักอย่างเนี่ยแหละ ชีวิตในที่ทำงานของคุณฝ้ายดำเนินต่อเนื่องไปแบบงงๆอยู่แบบนั้นได้ประมาณแค่เดือนเศษๆคุณฝ้ายเองเธอก็มารู้ความจริงว่าคุณชัยเขามีคนอื่น ซึ่งไอ้คนอื่นที่ว่านี่ก็ไม่ใช่คนไกลตัวนะเป็นคนในแผนกเดียวกันกับคุณชัยนั่นแหละซึ่งมันก็เหมือนกับว่าคนหลายคนในที่ทำงานจะรู้เรื่องนี้กันอยู่แล้วแต่ก็ไม่มีใครคิดจะบอกไม่มีใครคิดจะเตือนคุณฝ้ายเลยแม้แต่คนเดียว ในตอนนั้นเธอเองยอมรับนะครับว่าเธอรู้สึกโกรธแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าถูกโดนหักหลังเธอตัดสินใจเอาเรื่องนี้ไปบอกกับหัวหน้าโดยตรงทำให้คุณชัยกับกิ๊กของเขานั่นก็คือคุณส้มโดนเรียกคุย และมันก็เป็นเรื่องจริงๆนะครับเพราะว่าทั้งสองคนโดนพักงานแล้วก็โดนหักเงินเดือนอีกหลายเดือนซึ่งคุณฝ้ายเองก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรนอกจากนั้นไปมากกว่านี้เพราะว่าหลังจากที่เธอแฉเรื่องราวทั้งหมดตัวเธอเองก็ลาออกแล้วก็ย้ายบ้านไปอยู่ที่ใหม่ เธอตัดขาดการติดต่อกับคุณชัยและคนที่ทำงานเก่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นคุณฝ้ายก็ไม่ได้ติดต่อกับคุณชัยอีกเลยนะครับเป็นเวลานานกว่าสองปีโดยเรื่องช่วงนี้เนี่ยจะเป็น part ที่เพื่อนร่วมงานเก่าเขาเล่าให้ฟังนะหลังจากนี้เขาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่คุณฝ้ายลาออกคุณชัยก็คบหากับผู้หญิงคนนั้นที่ชื่อว่าส้ม คบกับคุณส้มอย่างเปิดเผยเลยนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละคนเคยเจ้าชู้อะเนาะให้ตายยังไงก็เลิกนิสัยที่ตัวเองเป็นไม่ได้หรอกเพราะว่าวันหนึ่งคุณชัยก็มีคนอื่นซ้อนคุณส้มขึ้นมาอีกทีนึงแต่คราวนี้คุณส้มเขาไม่เหมือนคุณฝ้ายไงคุณส้มเขาไม่ยอมครับทั้งคู่ทะเลาะกันในที่ทำงานจนโดนเรียกไปตักเตือนหลายครั้ง ส่วนตัวคุณส้มเองก็เป็นคนรักแรงเกลียดแรง จนในวันเกิดเหตุนั้นคุณส้มกับคุณชัยเขานัดกันเพื่อที่จะคุยปัญหา ซึ่งในส่วนนี้เป็นคำบอกเล่าจากตำรวจนะครับที่มีการสรุปคดี ประมาณว่าวันนั้นคุณส้มน่าจะแอบพกน้ำกรดมาด้วย โดยระหว่างที่ทั้งคู่กำลังขับรถไปด้วยกัน โดยที่มีคุณชัยเป็นคนขับ คุณส้มเธอนึกยังไงก็ไม่รู้ เหมือนกับว่าเคลียร์ไม่ลงตัว แล้วก็พูดจาไม่เข้าหูละมั้ง เธอก็เลยเอาน้ำกรดที่พกมาด้วยสาดใส่คุณชัย ด้วยความตกใจครับ คุณชัยก็เลยหักพวงมาลัยกระทันหัน ทำให้รถที่เขาขับพุ่งข้ามเลนไปชนกับสิบล้อที่สวนทางมาอย่างแรง เหตุการณ์วันนั้นทำให้คุณชัยและคุณส้มเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ และตรงจุดนี้ที่คุณฝ้ายเธอฟังมาถึงเนี่ยแหละ คุณฝ้ายเธอก็ร้องอ๋อถึงบางอ้อทันที ในวันที่เธอเจออุบัติเหตุรถเก๋งชนกันกับรถสิบล้อในวันแรกตอนต้นคลิปที่ผมเล่าให้ฟัง วันนั้นมันคือวันที่คุณชัยและคุณส้มเสียชีวิต และบังเอิญว่าคุณฝ้ายขับรถผ่านมาพอดี น่าจะเป็นเพราะว่าวิญญาณของคุณชัยกับคุณส้มจำคุณฝ้ายได้แหละมั้งครับ ทั้งสองคนก็เลยตามคุณฝ้ายกลับไปที่บ้านด้วย โดยหลังจากที่คุณฝ้ายรู้เรื่องราวทั้งหมด ตัวเธอเองก็ตัดสินใจเอาเรื่องที่เธอเจอไปปรึกษากับรุ่นพี่คนหนึ่ง รุ่นพี่คนนี้ที่บ้านแกเป็นร่างทรงนะครับ และแกเองก็มีสัมผัสพิเศษ คุณฝ้ายเล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่แกฟังตั้งแต่ต้น โดยที่พี่แกก็แนะนำว่าให้คุณฝ้ายเอาวิญญาณทั้งสองดวงกลับไปส่งที่เดิม อีกทั้งพี่เขายังให้ผ้ายันท้าวเวสสุวรรณคุณฝ้ายมาสองผืน หนึ่งผืนให้ติดไว้ที่รถ ส่วนอีกผืนหนึ่งให้ติดไว้ที่บ้าน พี่เขาบอกว่ามันเป็นการป้องกันไม่ให้วิญญาณดวงไหนตามคุณฝ้ายกลับมาอีก โดยหลังจากที่คุณฝ้ายได้รับคำปรึกษาจากพี่คนนี้นะครับ เธอเองก็ขับรถไปที่จุดเกิดเหตุ แล้วก็จอดรถลงที่ข้างทาง ตั้งจิตอธิษฐานให้ดวงวิญญาณของทั้งคุณชัยและคุณส้มกลับไปยังที่เดิมที่เคยอยู่ ทันทีที่เธอทำพิธีเสร็จ เธอก็ขับรถออกมาจากจุดจุดนั้น ซึ่งมันก็น่าแปลก เพราะว่าในตอนที่คุณฝ้ายเธอขับรถออกมาจากจุดเกิดเหตุ เธอเองก็เหลือบไปมองกระจกมองข้าง แล้วก็เห็นคุณชัยกับคุณส้มอีกครั้ง ในตอนนี้ที่เห็นเนี่ยคือท่าทางทั้งสองคนกำลังเหมือนกับว่าวิ่งตามรถคุณฝ้ายอยู่ แต่วิ่งตามได้ไม่สุดทาง มันก็เหมือนกับว่ามันมีลมหรือไม่ก็แรงอะไรบางอย่างผลักทั้งสองคนกลับไปยังจุดเดิม จุดที่เขาเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตนั่นแหละ โดยที่หลังจากเรื่องราวนี้ผ่านไปครับ คุณฝ้ายเองก็ไม่เคยเจอวิญญาณของทั้งสองคนอีกเลย และตัวเธอเองก็ไม่กล้าขับรถผ่านถนนเส้นนั้นเลยด้วย เรื่องราวชีวิตของคุณฝ้ายกับลูกสาวหลังจากนั้นก็กลับมาเป็นปกติ ปกติเหมือนอย่างที่มันควรจะเป็นมาโดยตลอด เรื่องราวนี้ของคุณฝ้ายครับคุณผู้ฟัง น่าเห็นใจนะ คุณฝ้ายเนี่ยก็น่าเห็นใจ ส่วนลูกสาวคุณฝ้ายก็ยิ่งน่าเห็นใจเข้าไปใหญ่ น้องไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยครับ วิญญาณไม่น่าทำกับน้องแบบนั้นเลย เหมือนกับว่าเขาเหมารวมเนาะ ละลานคนอื่นไปทั่วแบบนี้ไม่น่ารักเลย ซึ่งจากที่ผมฟังเรื่องราวของคุณฝ้ายมา ผมน่าจะฟันธงได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าวิญญาณของคุณชัยกับคุณส้มณปัจจุบันนี้นะ น่าจะเป็นผีหรือไม่ก็เป็นสัมภเวสีข้างทางไปแล้วล่ะ เป็นสัมภเวสีอยู่ที่จุดเกิดเหตุที่เขาเกิดอุบัติเหตุนั่นแหละครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณฝ้าย ตัวคุณเองคิดว่าดวงวิญญาณทั้งสองดวงของคุณชัยกับคุณส้มเป็นสัมภเวสีอยู่ตรงนั้นอย่างที่ผมพูดจริงๆหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิก ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ ร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ